สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองศูนย์สองหนึ่ง เวลา แปดนาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับ มาดู สรุป WeeklyUpdate สรุป แปด Product สั้นๆ นะครับ ดู Time Frame หรือกราฟที่เปิดทั้งหมด แปด ตัวนะครับ แปด Product นะครับ ไล่มาตั้งแต่ด้าน ซ้ายสุด BrentOil นะครับ อันนี้ย่อตรงมาย่อตัวลงมา แป๊บเดียวนะฮะ ตอนนี้ก็ยัง ขึ้นตลอด ยังขึ้นนะครับ เนื่องจาก เอ็ม เอ ซี ดี สองตัวนี้เป็นบวกทั้งคู่ เขียวทั้งคู่นะครับ วิ่งอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ สี่ร้อย แล้วก็เหนือเส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นะครับ อันนี้เป็นฐานะ บวก ตัวถัดมาเป็นทองคำทองคำนะครับ เด้งขึ้นมา เอ็ม เอ ซี ดี ด้านบนเป็นบวกแล้ววิ่งอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า แต่ยังอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ สี่ร้อย นะครับ ก็รอดูนะครับ ว่า จะขึ้นหรือไม่นะฮะ เพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี แรกเตือนแล้วว่าเป็นเขียวนะครับ ตัวถัดมาเป็นตัว Copper นะครับ วิ่งอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ สี่ร้อย นะครับ แต่ยังอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นะครับ อันนี้ อยู่ระหว่างการตัดสินใจก้ำกึ่งเหมือนกับทองคำนะครับ ว่าจะขึ้นหรือจะลง Nasdaq Nasdaq ก็เด้งขึ้นมานะครับ เตือน อยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า แต่ยังอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ สี่ร้อย นะครับ อันนี้ก็ อยู่ระหว่างตัดสินใจว่าจะขึ้นหรือจะลงนะครับ ส่วน Bitcoin เป็นขาขึ้นอยู่นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี บวกทั้งคู่เป็นขาขึ้นนะครับ แล้วก็ ตัว ค่าเงินเยน ก็เป็นขาขึ้น แต่ ถ้าวิ่งต่ำลงมากว่าเส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ก็เป็นการเตือนว่าจะลงนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังเขียวทั้งคู่ แต่ใกล้ ใกล้ เอ็ม เอ ซี ดี ยี่สิบห้า เจ็ดสิบห้า ใกล้ตัดลง ถ้าตัดลงตรงนี้ ก็ต้อง take sell order นะครับ ค่าเงินปอนด์เขียวทั้งคู่แล้วนะครับ เป็นขาขึ้นวิ่งอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ สี่ร้อย กับ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วน ค่าเงินยูโร กำลังจะพ้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นะครับ ยืนยันก็ต่อเมื่อ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า กับ เจ็ดสิบห้า ตัดขึ้นเขียวขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ยังอีกนิดเดียว ถ้า ถ้าเขียว เมื่อไหร่ก็ take buy นะครับ take order buy ส่วน ส่วน อี เอ็ม เอ สี่ร้อย ยังห่างนะครับ ถ้า อี เอ็ม เอ ถ้าวิ่งเหนือเส้น อี เอ็ม เอ สี่ร้อย ก็เป็นการยืนยันเป็นขาขึ้น แต่ตอนนี้ยังห่างอยู่ แต่ step แรก ให้ผ่านก่อนนะครับ ถ้าผ่านขึ้นมาตรงนี้ก็ take buy order ถ้า เอ็ม เอ ซี ดี ยี่สิบห้า เจ็ดสิบห้า เป็นเขียวนะครับ ครับ อันนี้คือสถานะของ ทั้ง แปด ตัว เดี๋ยวมาดูรายละเอียด ทั้ง แปด ตัว ไล่ไปทีละตัวอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ ตัวแรก BrentOil นะครับ BrentOil ราคาวิ่งอยู่ที่ หกสิบแปดจุดห้าสามสาม นะครับ ราคาวิ่งเป็น เอ็ม เอ ซี ดี ใน หนึ่ง ชั่วโมง Time Frame เป็นเขียวทั้งคู่นะฮะ ย่อตัวลงมานิดเดียว แต่ก็เด้งคืนไปวิ่งอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า แล้วก็แล้วก็ยังเหนือเส้น อี เอ็ม เอ สี่ร้อย แล้วก็ Daily ก็เป็นขาขึ้นเขียวทั้งคู่นะครับ ส่วน Monthly ยัง วิ่งอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ สี่ร้อย นะฮะ ยังเป็นขาลง แล้วก็ยัง เอ็ม เอ ซี ดี ยี่สิบห้า เจ็ดห้า ก็ยังไม่ confirm ยังไม่เขียวนะครับ แต่ราคาจริงๆแล้วเหนือเส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ไปแล้วนะครับ อันนี้คือ น้ำมันดิบ BrentOil นะครับ BrentOil อยู่ balance อยู่ที่ เก้าหกหก ต่ำกว่า ต่ำกว่า หนึ่ง ล้านนะ เก้าแสนหกหมื่นหกพัน ต่ำกว่า หนึ่ง ล้าน แต่ Equity มากกว่า หนึ่ง ล้านคือ หนึ่งล้าน ศูนย์หนึ่งห้า มากกว่า หนึ่ง ล้านแล้วนะครับ อันนี้ ถ้าดูกลยุทธ์ ตามนี้ Equity ยังเป็น กำไรนะครับ ส่วน balance ยัง ติดลบยังต่ำกว่า หนึ่ง ล้านอยู่นะครับ ตามกลยุทธ์นี้ ตอนนี้จะ hold buy อยู่ สาม buy หนึ่ง sell นะครับ ถ้าวิ่งเข้ามาตรงนี้ดักตัดไว้นะครับ ถ้าตามกลยุทธ์เราจะต้องโฮสอง buy นะฮะ ถ้าตัดตรงนี้ หนึ่ง sell แต่ sell ข้างบนนี้เรายังไม่มีนะครับ เราจะตัด มาถึงตรงสีสีแดงนี้นะฮะ sell ตัวนี้จะถูก cut cut loss แต่ buy อีก buy หนึ่ง buy ข้างล่างนี่ฮะ จะถูก take profit นะครับ เอาตอนนี้เลยก็ได้โอเค จะปิด sell แล้วก็ take profit ตัวนี้ปั๊บนะครับ Take Profit Balance ก็จะกลายเป็น เก้าเก้าสาม เก้าแสน เก้าหมื่น สามพัน Equity หนึ่งล้าน หนึ่งหมื่นห้าพันนะครับ ตอนนี้เราดัก Sell Order ไว้ ข้างล่างตรงนี้ตัวหนึ่ง หกเก้า ตั้งตั้ง sell stop เผื่อไว้ Sell stop ตรงนี้ก็เอาออก นี่ครับ ครับอันนี้คือ ตัว น้ำมันนะครับ ครับต่อมามาดู ทองคำ ราคาทองคำ วิ่งอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสองห้าจุดเก้าสอง นะครับ มี เอ็ม เอ ซี ดี ยี่ห้าเจ็ดห้า ตัดเขียวขึ้นไปแล้วก็เลย take buy order นะครับ take buy order แล้วก็ดัก sell limit ไว้ที่ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ของ Daily แล้วก็ buy limit ไว้ที่ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ของ Monthly นะครับ อันนี้กลยุทธ์อีกอันหนึ่งที่เรามาใช้ ประกอบนะครับ ตอนนี้มีอยู่สอง เอ็ม เอ ซี ดี สอง แดงนะครับ หนึ่ง เขียว มาดูออเดอร์ ออเดอร์ตอนนี้มีอยู่สอง buy หนึ่ง sell นะครับ กลับกันแล้วแต่กลยุทธ์นะฮะหนึ่ง sell ก็คือตัวแทนตัวนี้สอง buy ก็คือตัวแทนตัวนี้ และที่เราคาดว่านะ อันนี้ที่เราคาดว่าตามสัญญาณตรงนี้ เตือนตรงนี้ balance อยู่ที่ ห้าแสน ห้าพัน Equity อยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน ตัวนี้ต้นทุนอยู่ที่หนึ่งล้านนะครับ ยังต่ำกว่า ต้นทุนนะครับ ตามกลยุทธ์นี้ก็ลองดูไปเรื่อยๆ order buy ที่เราจับ ไว้อีกออเดอร์หนึ่งคืออยู่ข้างใต้ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ใต้ เพราะว่าตรงนี้อยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ สี่ร้อย แล้วอยู่ใต้ อี เอ็ม เอ สี่ร้อย ของ Daily กับ หนึ่ง ชั่วโมง แต่ในของ Daily เราคาดว่ามันจะเด้งขึ้นไปเป็นบวกหรือไม่ก็ลองตามดูนะครับนึกแล้วก็เรามีตั้ง sell stop ไว้ที่ด้านล่างไว้อีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ cut loss ของ buy ตัวนี้อยู่ที่ข้างล่างอยู่ที่เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า bottom ของ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ของ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ อันนี้คือของราคาทองคำฐานะของราคาทองคำณปัจจุบัน ถัดมามาดูฐานะของทองแดงนะครับ ทองแดงที่วิ่งอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ ใน หนึ่ง ชั่วโมง เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ใต้เส้น ยี่ห้าเจ็ดห้าหนึ่ง นะฮะ เอ็ม เอ ซี ดี ตรงนี้แดงอยู่วิ่งอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทำท่าว่าจะลงถ้าวิ่งมา เอ็ม เอ ซี ดี สิบเอ็ด สี่ร้อย สองร้อย เป็นแดงเมื่อไหร่ ตัว buy order ตรงนี้นะครับ จะถูก cut loss ถ้าแดงทั้งคู่ก็จะ hold sell ไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้คือฐานะของ Copper Copper Balance อยู่ที่หนึ่งล้านหกพันสี่ Equity อยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเก้าพัน ตรงนี้ถือว่ามากกว่าต้นทุนทั้งคู่นะครับ ต้นทุนที่ หนึ่ง ล้านนะครับ ออเดอร์ที่ buy ที่โฮอยู่ ตอนนี้มีอยู่ สาม สาม buy หนึ่ง sell นะครับ ถ้าตรงนี้ตัดไปก็จะเหลือ ถ้าต่ำลงมา buy ตัวนี้ก็จะถูกตัด cut loss ออกไป แล้วก็จะ hold sell ข้างบนนี้ไว้นะครับ ครับ อันนี้คือฐานะของทองแดง ครับ ตัวถัดมาจะเป็น Nasdaq Nasdaq วิ่งอยู่ที่ หนึ่งสองเจ็ดห้าแปดจุดเก้า นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยี่ห้าเจ็ดห้าหนึ่ง ตัดเขียวขึ้นไป เราก็เลย take buy order นะครับ แต่ เอ็ม เอ ซี ดี สิบเอ็ด สี่ร้อย สองร้อย ยังเป็นสีแดงอยู่นะฮะ ถ้าดูภาพรวมที่ Daily นะฮะ sell ตรงนี้เราโฮไว้ buy ตัวนี้ขึ้นเตือนมาแล้วก็เลย take buy แต่ถ้าเกิดกลับเป็นสีแดงอีก buy order นี้ก็จะถูก cut loss นะครับ จะ hold sell ข้างบนไว้นะครับ ก็ลองดูลุ้นไปว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ โฮอยู่สาม buy หนึ่ง sell นะครับ buy ที่แถมขึ้นมานอกจาก buy ที่สามก็คือเนื่องจากมีสัญญาณเตือนตรงนี้ก็คือมี buy ที่สามนะครับ ปกติที่โฮอยู่ก็คือมีสอง buy หนึ่ง sell ตรงนี้ <coughs> นะครับ ตอนนี้ balance อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่ง Equity อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน นะครับ ตัวนี้จำไม่ได้ดู history อ๋อเข้ามาที่ หนึ่งแสน เมื่อวันที่ สิบเก้า December สองพันสิบแปด นะครับ หนึ่งแสน นะครับ ต้นทุน หนึ่งแสน ตอนนี้ถือว่า Equity มีกำไรแต่ balance ยังต่ำกว่า หนึ่งแสน นะครับ อันนี้คือกลยุทธ์แล้วก็ออเดอร์ที่โฮอยู่ของ Nasdaq ปัจจุบันนะครับ ฐานะปัจจุบันนะครับ มีเตือนอยู่ว่าจะขึ้น แต่ถ้าไม่ขึ้น เราก็ cut loss buy ตัวนี้ไปแล้วก็ hold sell ข้างบนนี้ไว้นะครับ ครับ อันนี้คือฐานะของ Nasdaq ครับ ตัวถัดมาคือ Bitcoin นะครับ Bitcoin วิ่งอยู่ที่ ห้าห้าสี่หกสองจุดเจ็ดห้า นะครับ balance อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน Equity อยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นห้าพัน ตอนนี้เราดัก sell order ไว้ข้างล่าง ถ้ามาต่ำสุดที่เคยต่ำต่ำกว่านะฮะเราก็จะ take order หรืออีกอันหนึ่งก็คือเมื่อ เอ็ม เอ ซี ดี ยี่ห้าเจ็ดห้า เป็นสีแดงก็จะ take sell order นะครับ อันนี้คือกรณีจุดสูงสุดที่เราจะดักไว้ ตรงนี้ถ้าถ้ามา take ตรงนี้ก็จะกลายเป็น maximum นะฮะ mini minimum ที่เราโฮไว้อยู่ข้างล่างนะครับ อยู่ที่ต้นทุนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โดยประมาณนะครับ อีกออเดอร์หนึ่งก็คือ สามหมื่น นะครับ ออเดอร์ล่าสุดก็มีอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ มีสามออเดอร์ที่โฮอยู่ปัจจุบันนะครับ สามออเดอร์อยู่ที่โฮอยู่ปัจจุบันตามกลยุทธ์นะครับ ตามกลยุทธ์ แล้วก็อีกอีกกลยุทธ์หนึ่งจะ hedging กับ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ถ้า เอ็ม เอ ซี ดี ยี่ห้าเจ็ดห้าหนึ่ง เป็นสีแดงก็จะออเดอร์ sell ก็จะถูก take เป็นออเดอร์ sell ที่สี่ เป็นออเดอร์ที่สี่ เป็นออเดอร์ที่สี่ ที่จะโทรตามกลยุทธ์นะครับ ตาม เอ็ม เอ ซี ดี ที่ใช้ครับ อันนี้คือฐานะของ Bitcoin มาดูฐานะของ ค่าเงินเยน ค่าเงินเยนวิ่งอยู่ที่ หนึ่งศูนย์แปดจุดห้าหนึ่งหก นะครับ ตัวนี้ เอ็ม เอ ซี ดี หนึ่ง ชั่วโมง ยี่ห้าเจ็ดห้าหนึ่ง ใกล้ตัด ใกล้ตัดลงมาเป็นสีแดง เราคาดว่าเนื่องจากพิจารณาจุด maximum ที่เคยอยู่ ที่เคยขึ้นไปนะฮะ เนื่องจากเงินเยนมันจะมา อยู่ระหว่างนี้นะฮะ ขึ้นลงขึ้นลงอยู่ระหว่างนี้ไม่ไปไกลเท่าไหร่ เราก็เลยดักว่า take sell order นี้ให้เป็นจุด maximum ที่เคยมีอยู่นะครับ แล้วก็จุด ถ้าเกิดเด้งขึ้นไปเราก็ต้อง cut loss ตรงนี้นะครับ อันนี้เราคาดว่ามันจะ ลงก็เลย take sell มา ถ้าผิดเราก็ cut loss เข้าไปตรงนี้ เนื่องจากเรามีโฮอยู่สาม buy สาม buy แล้วนะครับ ตามกลยุทธ์ เอ็ม เอ ซี ดี สาม เขียวนะครับ สาม เขียว Monthly Daily แล้วก็ หนึ่ง ชั่วโมง สาม เขียวนะครับ แล้วเราคาดว่าตรงนี้มันจะลง เราก็เลย take sell เป็นออเดอร์ที่สี่ ออเดอร์ตรงนี้ก็จะกลายเป็น จุด maximum ของที่เคยเกิดขึ้นนะครับ เราคาดว่านะครับ แล้วก็ ฐานะของ balance อยู่ที่ สองพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ Equity อยู่ที่ สามพัน ห้าหมื่นแปดพัน สามพัน ห้าสิบเจ็ด สามพันห้าสิบแปด นะครับ ครับ อันนี้คือสถานะของค่าเงินเยน ค่าเงินเยนนี้จะ ค่อนข้าง sideway นะฮะ ขึ้นลงขึ้นลงอยู่ตรงนี้ ทำให้มีการ take order บ่อย แล้วก็ cut loss บ่อยนะครับ ต้นทุนอยู่ที่ หมื่น นะครับ ตอนนี้ Equity อยู่ที่ สามพัน ก็ลองดูตาม ไปยาวๆนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ครับ อันนี้คือฐานะของค่าเงินเยน ครับ ตอนนี้มาดู ฐานะของ ค่าเงินปอนด์ ค่าเงินปอนด์อยู่ที่ หนึ่งจุดสามเก้าสองสี่หก นะครับ ที่ หนึ่ง ชั่วโมง time frame หนึ่ง ชั่วโมง เป็นขาขึ้นแล้วนะครับ เนื่องจากเขียว เอ็ม เอ ซี ดี เขียวทั้งคู่ วิ่งอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า แล้วก็เหนือเส้น อี เอ็ม เอ สี่ร้อย ด้วยนะครับ เป็นขาขึ้น ก็มี take buy ไปเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ มีโฮอยู่สอง buy นะครับ ตามกลยุทธ์ตรงนี้ ส่วน Monthly Sell เราไม่มี โฮไว้นะครับ ตอนนี้ balance อยู่ที่ สี่แสน Equity อยู่ที่ ห้าแสน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ตัวนี้เราเข้ามาที่หนึ่งล้านเมื่อปีสองพันสิบเก้านะครับตอนนี้ ยังถือว่าต่ำกว่า ต้นทุน ต่ำกว่าต้นทุนหนึ่งล้านนะครับ แต่ตรงนี้ เราปรับกลยุทธ์ไปเรื่อยๆ ตอนนี้น่าจะ บวกเป็นบวก ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะครับก็ลองดูตามกลยุทธ์ ตามนี้นะฮะว่ากลยุทธ์เราที่ปรับเปลี่ยนมานี้จะเป็นยังไงนะครับอันนี้คือค่า เงินปอนด์เป็นขาขึ้นอยู่นะครับ เป็นขาขึ้นเพิ่งขึ้นนะครับ ครับตัว สุดท้าย ค่าเงินยูโรค่าเงินยูโรวิ่งอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าหนึ่ง เก้าแปด นะครับ กำลังจะตัดขึ้น เหนือเส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ของ Time Frame หนึ่งชั่วโมงนะครับนี้เราดักไว้ข้างบนนะครับถ้าตรงนี้ก็จะ take buy แล้วก็ sell order สอง สองตัวนี้ก็จะถูก cut loss ออกไปนะครับ Hold sell Hold sell ตรงนี้ order ข้างบนนี้นะฮะถ้า เอ็ม เอ ซี ดี สิบเอ็ด สี่ร้อย สองร้อย ของหนึ่งชั่วโมงเป็นบวก sell ตัวนี้ก็จะถูก ปิดนะครับ ตอนนี้ balance อยู่ที่หนึ่งล้านสี่หมื่น Equity อยู่ที่หนึ่งล้านหกหมื่นห้าพัน ตอนนี้ถือว่า มี กำไร มากกว่าหนึ่งล้านหนึ่งล้านคือต้นทุน ทั้ง balance ทั้ง Equity มากกว่าต้นทุน ครับตามกลยุทธ์นี้ นะครับ ตอนนี้มีอยู่ สาม สาม sell หนึ่ง buy นะครับ ถ้าเด้งขึ้นมาตรงนี้สอง sell order ก็จะถูก ตัดเข้าไปแล้วเป็นหนึ่ง buy หนึ่ง buy ตัดออกไปสอง sell ก็จะเหลือหนึ่ง buy หนึ่ง sell เป็น hedging ครับก็ลองดูว่า อีก นิดหนึ่ง หรือจะ ขึ้น อีกนิดนึงก็จะขึ้นเป็นขาขึ้นในหนึ่ง เป็นเตือนขึ้นนะครับในหนึ่งชั่วโมงและเป็นขาขึ้นใน daily นะครับ ก็ลองดูว่าจะเป็นยังไง ตรงนี้เส้นเส้นอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับอันนี้คือ ค่า เงินยูโรฐานะของค่าเงินยูโร ครับกลยุทธ์นี้ก็น่าจะเป็น จะมีกำไรสะสมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิด ตัวนี้ย่อลงมาก็จะเป็นขาลง ตัวนี้อยู่ก้ำกึ่งระหว่างจะตัดสินใจจะขึ้นหรือจะลงนะครับอยู่ใกล้ๆกันอยู่ตรงเส้นตรงนี้ เอ็ม เอ ซี ดี เจ็ดสิบ ยี่สิบห้า เจ็ดสิบห้า หนึ่งนะครับ ครับก็ ตัวสุดท้ายค่าเงินยูโรของ Weekly นี้ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ จะมาอัปเดต Weekly แล้วแต่โอกาสนะครับอาจจะสิบ สิบกว่าวัน สิบห้าวัน แล้วระหว่าง Weekly ก็จะเป็น รายตัวไปจนครบแปดตัวแล้วก็วนมา Weekly อีกรอบหนึ่งครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ